ครับผมก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับ เอ่อมื้อนี้มีโอกาสได้มาเบิ่ง อ่าบ่อ จุลเจริญบาราย เป็นบ่อน้ำ ตอนนี้มันเป็น หน้าแล้ง น้ำก็สิบ่ทันหลายปานใด สอบถามแล้วหน้าฝนนี่น้ำจะหลาย ซึ่งขณะนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างสะพาน พู้นแหละ ลงไปใน ทุ่งนาพู้น เดี๋ยวพาเดินไปเบิ่ง จะได้ถ่ายรูป ตะเวนสวยๆ สะพานคอนกรีต แล้วก็มีไฟ ไฟนี่เป็นโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ แล้วจักหน่อยมันก็ติดแล้ว แล้วก็ประมาณสามทุ่ม มันก็จะดับตั้งไว้ สมาชิกลูกหลานพยาบาลพ่อ ถ่ายรูป จ๊ะเอ๋ ใช่ล่ะ ผู้อยู่นี่ไปทางไหนล่ะ ว้ายย่างขามยังได้สะพานพ้นแล้ว <laughs> จังไหนสวยบ่ เป็นหยังนี่หลังคาหยังนี่หลังคา หลังคาไม้ไผ่บ่นี่วันนี้มาแต่ไกลว่ามันเหล็ก เป็นไม้ไผ่ทาสี โอ้งามอยู่ตัว แปลกๆ นี่แสงกำลังสวย ฟังนี่ โอ้นึกว่าเหล็กแต่ว่าก็โครงเหล็กเนาะ สวยอ่ะเดินรอบๆเดินรอบๆให้เบิ่ง นี่ เนี่ยมาแต่ไกล ทาสีเขียว ไม้ไผ่ไม้ไผ่แต่ก็สวยอยู่นะ แหมขยับได้ ตัดพอดีพอดีบ่จัก ไปเบิ่งใกล้ๆ อ๋อเฮ็ด เพิ่นกำลังก่อสร้างฮอด ฮอดซุ้มนี่ นี่เฮ็ดต่อ กำลัง เบิ่งขบวนอีกเทื่อนึงครับ สวยนะครับ อ่าเฮามาถึงนี่ละมองกลับหลังที่นี่ มองกลับหลังโอ้นสะพานหลอดๆไปเลย ช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังจะตก ถ้าเป็นนา เขาเขียวๆนี่แจ่มเลย พระอาทิตย์ตกด้านนี่นะครับกำลังจะลิบไปแล้ว ฮะ